ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนก็ดูได้นะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้ เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่สิบดาบ สิบดาบสิบดาบนะคะสุดเร้งนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญ นะคะชาวราศีเมถุนนะคะ ระวังปัญหาอุปสรรคการถูกหลอกถูกโกงหรือสูญเสียหรือต้องจบสูญเสียหน้าที่การงานธุรกิจเรื่องใดๆก็ตามปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆคลื่นลมใหญ่ๆในชีวิตจะถาโถมเข้ามาหาชาวราศีเมถุนเมถุนนะคะบางคนผ่านมาแล้วใครผ่านมาแล้วถือว่าโชคดีบางคน กำลังเจอหรือบางคนถ้ายังไม่ผ่านมรสุมใหญ่ๆในชีวิตมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะการเจอมรสุมครั้งเนี้ย ครั้งใหญ่ๆเนี่ยของชาวราศีเมถุนมันจะเป็น ปัญหาอุปสรรคมรสุมเคราะห์กรรมเนี่ยที่เป็นครั้งใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายสิบดาบนะหมดเวรหมดกรรมชดใช้หนี้ชดใช้กรรมกันหมดสักทีนะคะชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง อย่างแท้จริงสักทีนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เจอให้ระวังนะคะถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเรื่องหน้าที่การงานหรือแม้เรื่องคดีความนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะมันจะเข้ามารุมเร้าชาวราศีเมถุน มากพอควร คือมากพอควรอะจนจน จนบางครั้งอะคุณขาดสติขาดสมาธินะคะที่จะดำรงชีวิตด้วยซ้ำนะคะบางครั้งเจอซะแบบโซซัสโซเซียจนแทบจะลุกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนอาจเจอเรื่องหน้าที่การงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องครอบครัวแต่ละคนจะเจอมรสุมปัญหาอุปสรรคใหญ่ในชีวิตไม่เหมือนกันหรือบางคนโดนหลอกโดนโกงเรื่องนู้นเรื่องนี้ลงทุนร่วมหุ้นร่วมกันอะไรถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นคดีความในเรื่องไม่ว่าแพ่งหรือคดีอาญาอะไรพวกเนี้ยสารพัดนะคะปัญหาใหญ่ๆที่ชาวราศีเมถุน จะเจอแล้วมันจะจบในช่วงปีนี้ <laughs> ปีนี้นะคะใครเจอแล้วนะใครเจอแล้วถือว่า จบแล้วเดี๋ยวจะเจอโอกาสใหม่นะใครที่ยังกำลังเจอนะคะอดทนฝ่าฟันนะคะ ให้มีสติมีสมาธิ ชาวราศีเมถุนคุณต้องมีสติมีสมาธิมากถ้าสิ่งไหนมันเกินที่จะควบคุมและก็จัดการได้คุณต้องท่องได้แค่ว่าทำได้แค่ว่าการปล่อยวางเท่านั้นปล่อยวางเท่านั้นนะคะคุณยื้อคุณหลังอ่ะมันยิ่งเจ็บปวดมันยิ่งทรมาน นะเวลามันจะยืดออกนานกว่าเดิมถ้าคุณว่ามันเกินกำลังที่จะดึงรั้งไขว่คว้าหรือจัดการมันได้แล้วคุณต้องทำได้แค่คำว่าปล่อยวางพูดง่ายแต่ทำยากเข้าใจแต่ต้องฝึกต้องฝึกทำนะคะใครก็ตามที่แบบว่า โอ้ยคุณ อะไรตื่นหัวถึงหมอนนอนไม่หลับอ่ะตื่นขึ้นมาก็ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอย่างเงี้ยคุณต้องต้องฝึกฟังธรรมะนะถ้ามันถึงที่สุดแล้วจนคุณไม่มีกระจิกกระใจที่จะทำอะไรคุณต้องฝึกฟังธรรมะคุณจะรู้จักคุณจะเข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้น นะคุณจะเข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้นคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณจะเข้าถึงหลักพระธรรมมากขึ้นช่วงนี้ถ้ามันเป็นช่วงวิกฤตพยายามเปิดให้มันเป็นโอกาสทำวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะที่คุณจะสั่งสมบารมีสร้างบารมีนะคะเพราะว่าอะไรคุณเจอปัญหาอุปสรรคข้อกรรม สิ่งที่ทำได้คือการ ทำเกี่ยวกับพวกบุญกุศลทำทานสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยฝึกสมาธิฟังธรรมะพวกเนี้ย นะคะยิ่งยิ่งถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเจอมานานแล้วอะเมื่อไหร่มันจะจบมันจะผ่านนะให้คุณแนะนำให้คุณ ไปทำบุญกับ คือต้องพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์ ใน ในท่านที่ท่านเคารพนับถือด้วยนะคะถ้ายิ่งท่านทำบุญทำกุศลกับ พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์นะแม่ชีเองก็ได้ถ้าท่านศีลบริสุทธิ์นะ คือมันเหมือนจะได้กุศลเยอะกุศลมันจะแรงมันจะผ่อนหนักเป็นเบามันจะทุเลาเบาบางลงนะคะหรือแม้ถ้าเจออะไรที่มันหนักๆมันจะไม่ไม่นานมันจะไม่นานนะมันจะปะทะคุณตุ้มให้คุณสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็คุณก็จะดีขึ้นเร็วนะคะแต่ถ้าคุณยิ่งเครียดยิ่งกดดันคุณไม่ มอง ไม่ทำอะไรที่มันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเลยเวลามันก็จะยืดเยื้อนานออกไปอีก นะคะเข้าเข้าเข้าใจคำว่ามันเหมือนจะ ขยายเวลาจากที่มันจะจบแค่ ปีเนี้ย อะไรเงี้ยมันจะขยายไปอีกปีหน้าหรือมันจะจบแค่สามเดือนหกเดือนเนี้ยแต่มันจะขยายไปอีกเจ็ดแปดเดือนอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเร่งทำบุญทำกุศลนะคะโดยเฉพาะการทำบุญทำกุศลกับ ท่านที่ศีลบริสุทธิ์พระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์แม่ชีก็ได้เช่นกันนะคะผู้ปฏิบัติดีก็เช่นกันเนื้อนาบุญมันจะเยอะมันจะช่วยท่านได้เยอะมันจะผ่อนหนักเป็นเบาแต่มันจะไม่ได้ชดใช้ให้หมดหรอกแต่อย่างน้อยคุณก็ทำความดีหนีกรรมเวลาคลื่นใหญ่มันมากระทบ กว่ามันจะมากระทบถึงคุณอ่ะผลบุญมันผลักคุณไปก่อนมันก็จะกระทบคุณน้อยหรือกระทบได้น้อยน้อยที่สุดน่ะประมาณเนี้ยนะคะหรือแม้แม้กระทั่งมันกระทบบางครั้งมันอาจจะกินเวลานานถ้าคุณทำบุญทำกุศลทำสติทำสมาธิเจริญภาวนาบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะกินเวลาสั้นลงอะไรประมาณนี้นะคะบางคนสูญเสียงานสูญเสียธุรกิจสูญเสียความรักสูญเสียครอบครัว นะคะสูญเสียเงินถูกหลอกถูกโกงล้มละลายอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะถ้าคุณเจอแล้วขอให้คุณโชคดีนะชาวราศีเมถุนคุณเจอแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ นะการเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณต้องลุกขึ้นมาด้วยตัวเองคุณต้องลุกสู้ขึ้นมาด้วยตัวเองคุณต้องเอาความเข้มแข็งความแข็งแกร่งในตัวเองออกมาใช้ นะล้มได้นะแต่อย่านาน จำไว้ชาวราศีเมถุนล้มได้แต่อย่านานโอกาสใหม่เนี่ยค่ะเก้าเหรียญกำลังเข้ามา คุณจบข้อกรรมใหญ่ไปนะคุณต้องรีบลุกแล้วเนี่ยอะไรอะเก้าเหรียญความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความอู้ฟู่ในชีวิตชีวิตคุณบางครั้งมันไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับมาอีกครั้งดีกว่าเดิมแต่มันอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ชีวิตคุณจะอู้ฟู่กว่าเดิมแน่นอนทางการเงิน ระหว่างปัญหาทางการเงินก็ นะคะช่วงแรกก็จะเจอมรสุมทางการเงินค่อนข้างหนักหนักหน่วงเหมือนกันนะคะนะคะถ้าคุณผ่านไปแล้วหรือกำลังเจอนะคะถ้าโดยเฉพาะนะคะใครก็ตามเรื่องการเงินถ้าคุณมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนใช้เงินหมดหน้าตักอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามพยายามทยอยจ่ายหาวิธีเลี่ยงอย่าจ่ายตุ้มไปก้อนเดียว นะคะ นะคะสมมุติว่า คุณจะไปปิดหนี้นะคะคุณจะมีปิดหนี้คือมันเป็นปัญหาอุปสรรคมันเรื้อรังกันมานานบางครั้งฟ้องกันเป็นคดีความนะคุณจะปิดหนี้อย่าเอาเงินก้อนไปทุ่มปิดรอบเดียวบางครั้งคุณคิดว่าจบซะให้มันจบจบไปอะไรเงี้ยใช่แต่คุณรู้ไหมเงินก้อนนั้นที่คุณเอาไปจบปิดหนี้อะไรเงี้ย นะคะ แต่มันจะมีปัญหาการเงินตามมาทีหลังดังนั้นพยายามพยายามค่อยๆทยอยจ่ายออกไปก่อนนะคะแบ่งได้แบ่งสัดส่วนทยอยจ่ายอย่าจ่ายเงินก้อนเด็ดขาดนะคะถ้าใครจะซื้อที่ดินซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามหรือแม้จะโปะหนี้นะคะ ชาวเมถุนนะคะให้ผ่านหลังเดือนเมษาไปก่อนประคับประคองหรือจ่ายน้อยที่สุดทำยังไงก็ได้ให้มีให้รายจ่ายมันออกไปน้อยที่สุดจะดีที่สุดนะคะอย่าเพิ่งไปทุ่มเงินก้อนมันจะมีปัญหาวิกฤตทางการเงินถ้าคุณถ้าคุณเอาเงินก้อนออกไปนะคะชาวราศีเมถุนแต่มันจะได้กลับมาคืน ได้กลับมาคืนคุณผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วชีวิตคุณจะอู้ฟู่มากขึ้นร่ำรวยมากขึ้นสุขสบายมากขึ้นแต่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่จะดีกว่าเดิม นะเช่น นะคะต่อไปเรื่องความรักความรักชาวราศีเมถุน คุณต้องจำไว้เลย คนไหนคู่ไหนที่ไม่ใช่มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างจบในความสัมพันธ์แน่นอน แน่นอนจบแน่นอนค่ะไปต่อไม่ได้แน่นอนดังนั้นถ้าคุณรู้ว่า คุณยื้อมันมานานแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณยื้อมันมานานแล้วคุณประคับประคองมันมานานแล้ว คุณแบบว่าทุ่มคือให้มันเต็มที่แล้วให้เวลามันเต็มที่แล้วมันยังไม่ดีอ่ะมันยังวนกลับมาเจอปัญหาเจออุปสรรคเดิมๆโดยเฉพาะเรื่อง นะคะความไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าใครที่กำลังเจอความไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์โชคชะตากำลังบอกว่าคุณต้องรีบจบในความสัมพันธ์นั้นซะ นะคะอย่าเอาไว้นานเอาไว้นานก็เป็นทุกข์นาน ยื้อกันไว้ดึงรั้งกันไว้ก็เป็นทุกข์นานนะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะใครที่โสดอ่ะใครที่โสดแนะนำให้คุณโสดไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อนในความสัมพันธ์ใครที่โสดอยู่โสดไปก่อนค่ะเน้นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจไว้ก่อนเรื่องความรักณช่วงนี้จังหวะไม่ดีถึงมีคนเข้ามาบางครั้งก็เหมือนจะเป็นคนดีแต่ พอสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มออกลายคุณจะเห็นถึงความเห็นแก่ตัวเห็นถึงสิ่งที่เขามาต้องเข้ามาคบกับคุณเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง กับคุณเขามามาทำเพื่อให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะถ้าคุณคนโสดนะถ้าเจอคนเข้ามาบางครั้งเข้ามาครั้งแรกอุ้ยดูดี perfect สวยหรูโอเคใช่คนนี้ใช่คนนี้ใช่อะไรเงี้ยหลงหัวปักหัวปั๊มสักพักเดี๋ยวเขาจะเริ่มออกลาย แสงจะออกนะคะนั้นนะอันตรายนะคะทางนั้นในความสัมพันธ์ดูกันนานๆดูกันนานๆชาวราศี เมถุนดูกันนานๆคนโสดเนี่ยเพิ่งคบกันใหม่นี่อย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งเชื่อใจอะไรกันมากนะคะ แม้กระทั่งบางคนเขาเข้ามาดีกับคุณอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอคุณเชื่อใจไว้ใจเขาเขาก็อาจจะขอยืมเงินยืมทรัพย์สินนู่นนี่นั่นหรือหลอกลวงถ่ายโอนนู่นนี่นั่นก็ได้ก็อาจจะเจออย่างนี้ก็ได้นะคะดังนั้นระวังระวังโสดแนะนำให้โสดไปก่อนจะดีที่สุดนะคะชาวราศีเมถุนนะคะ ส่วนใครที่เจอปัญหาอุปสรรคนะคะถ้าอย่าอย่าฝืนเลยอย่าฝืนในความสัมพันธ์เลยนะคะ คือโชคชะตากำลังบีบบังคับให้คุณจบเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่มันจะมีเหตุให้ต้องบีบบังคับให้จบในความสัมพันธ์นะคะแล้วรอโอกาสรอจังหวะใหม่คนดีคนที่ใช่จะเข้ามานะคะถ้าจังหวะไม่ใช่อย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเพิ่งไปเร่งในความสัมพันธ์เด็ดขาดคนที่มีคู่ถ้าประคับประคองกันมานานแล้วเป็นทุกข์ มานานแล้วนะคะ คุณต้องถามว่าณทุกวันนี้เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยที่คุณอยู่ด้วยกันกับเขาเนี่ยไม่ว่าคู่หรือแต่งงานแล้วเนี่ยคุณมีความสุขสักวันไหมคุณเป็นตัวของตัวเองสักวันไหมวันไหนที่คุณที่คุณยิ้มได้แบบเต็มใจบางคนยิ้มแบบเจือนๆนะคะข้างในทุกข์นะแต่ข้างนอกยิ้มร่าเริงสดใสถ้าชีวิตคุณอยู่เนี่ยโชคชะตากำลังบอกว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะคุณต้องรีบจบนะคะแล้วก็เปิดรอโอกาสจังหวะใหม่คนดีจะเข้ามาแน่นอนคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะมีสติมีสมาธิหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา นะคะถ้าทำไม่ได้สุดๆก็ต้องฟังธรรมะจนหลับเลยก่อนนอนเลยเปิด เสียงเกี่ยวกับธรรมะการปล่อยวางอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับ คำทำสั่งสอนที่มันเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตสัจธรรมของโลกคุณจะปล่อยวางได้เร็วนะคะสั่งสมบุญทำบุญเน้นทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านศีลบริสุทธิ์จะดีที่สุดคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุน นะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีผ่านไปรวดเร็วชีวิตเจริญรุ่งเรืองอู้ฟู่นะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ